เออ สวัสดีนะ ฉันนางิเซชิโร่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันกำลังจะตามหาเรโอน่ะ และหวังว่าฉันจะเจอเรโอใน RoV ละกันนะ เอ๋ ถึงตาฉันเลือกตัวแล้วเหรอ เล่นตัวอะไรดีนะ น่าเบื่อจังเลยแฮะ หยิบเป็น เพนละกัน skin นี้ได้ข่าวว่า ulti มองยากนี่ ก็ไม่เลวนะ เรโอ นายอยู่ไหน ฉันจะตามหานายให้เจอนะเรโอ ก่อนที่เราจะไปหาเรโอนั้น เราจะต้องฟาร์มก่อน เพื่อจะได้มีเงิน ขอบคุณเทวนาที่มาช่วยฟาร์มละกันนะ เอ๋ดูเหมือนเลนกลางจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าเบื่อจังเลยแฮะ ขอเข้าไปด้วยสิ อ้าวเรโอ นั่นนายใช่ไหมเรโอ ฉันมาตามหานายแล้วนะเรโอ ขอโทษเรื่องที่ฉันหักหลังนายในบูล็อกนะ เรโอ นายทำกับฉันได้ไงเลือดฉันเหลือน้อยเนี่ย ใจเย็นเรโอ อย่าสิ เอ้ย อย่าตามฉันมาสิ เอ๊ะ เดี๋ยวนั่นมันเรโอ นั่นนายใช่ไหม เรโอ ฉันมาหาแล้วนะเรโอ ไม่ได้เจอกันนานเลย นายทำแบบนี้กับฉันได้ไง เรโอ
กูไม่ใช่เรโอไอ้ควาย
แล้วนายเป็นใครกันน่ะ ฮะ เรโออยู่ในพุ่มนี้เหรอ ฉันมาหาแล้วนะเรโอ
ออกไปไกลๆนะชิวฉันไม่ใช่เรโอ
คิดถึงนายจังเลย เรโอ นายอย่าหนีเราสิ นาย เรโอใช่ไหม เรโอ อย่าหนีเรา ไว้เจอกันใหม่นะเรโอ ฉันจะตามนายให้ทันแน่ ฉันคิดถึงนายจังเลยเรโอ เอ๊ะ นั่นมันเรโอ นายมาหาฉันแล้วเหรอเพื่อน ฉันคิดถึงนายมากเลยนะเรโอ ยินดีที่ได้พบกันนะเรโอ
ถ้ามึงจะฆ่ากูขนาดนั้นไม่ต้องเรียกกูว่าเพื่อนก็ได้ไอ้สัส
เรโอ ฉันกำลังไปหานายนะ เอาไอ้เหี้ยซิป เอาไอ้เหี้ยซิป นี่เรโอ นายจะยิงฉันไปถึงไหนละเรโอ ฉันเริ่มจะชักทนไม่ไหวแล้วนะ เรโอ นายคุยกับฉันหน่อยสิ นี่เรโอ นายออกมาจากพุ่มไม่บอกฉันเลย เรโอ ฉันมาหานายแล้วนะเรโอ ฉันโกรธนายแล้วเรโอ
มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเก็บควาคิวไอสัตว์เอ้ย
เกรงใจว่าเพื่อนทีหลังไม่ต้องมานะ
เรโอ นั่นนายใช่ไหมเรโอ ฉันมาหานายแล้วนะ เรโอ นายผลักฉันเข้าป้อมทำไม เอ้ย เรโอ ทำไมนายมาลุมฉันล่ะ แบบนี้ต้องสวนแล้ว เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะเรโอ ตอนนี้ skill ฉันยังไม่พร้อมน่ะ ไว้ฉันไปหานายแล้วกันนะ นี่เรโอ ฉันพร้อมที่จะมาหานายแล้วนะ ฉันกำลังไปแล้วนะเรโอ เป็นไงบ้างเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลย ฉันขอโทษนะที่หักหลังนายในบูล็อกเนี่ย หวังว่าตอนนี้เราจะกลับมาเล่นบอลด้วยกันอีกได้นะ เรโอ
ไม่ต้องมาหากู
ไงเรโอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮะ
เรโอพ่อมึงไอสัตว์
เออแถวนี้น่าจะไม่มีเรโอ ขอจบป้อมแล้วไปหาเรโอที่อื่นเลยละกันนะ
ป้อมกูแตกแล้วไอ้เวรเอ้ย
กูละหัวจะปวดกับไอ้เหี้ยนางีที่ตามหาเรโอเรโอกูก็บอกอยู่พวกเราไม่ใช่เรโอ
ใช่ใช่ใช่พวกกูไม่ใช่เรโอ
จีน่าขยะแขยง เอ๊ะ จะปิดคลิปแล้วเหรอ สนุกได้แป๊บเดียวเองแฮะ ก็เป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้ละกัน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์และกดซับให้ด้วยล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฉันขอตัวไปหาเรโอกันล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เรโอ นายอยู่ไหนกัน